สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้แอดจะพาทุกท่านมาโอบกอดน้องยูกินะคะ ในวันที่น้องรู้สึกเหนื่อยล้า รู้สึกไม่สบายใจค่ะ
อ่อนแอว่ะ หนูไปทำอะไรไม่ได้เลยค่ะตอนนี้หนูแบบหนูเหนื่อยแค่เดินหนูยังเหนื่อยอะ เอากลับบ้านถูก คืนนี้หนูจะ ไม่รู้หนูไปนอนกับแม่ดีกว่าเผื่อมันจะไม่ได้ฟุ้งซ่านกลัวตัวเองเป็นเหมือนเดิมเนาะ ใช่ค่ะรู้เท่าที่หนูให้รู้พอเด้อ สงสัยคุณหมอเจาะเลือดไปเยอะ <laughs> ขอบคุณนะคะหนูอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ ใช่แม่แต่มันก็จะดีขึ้นเหมือนทุกๆครั้งที่มันเคยเป็น หนูชินละ I'm okay I'm fine I'm so powerful แม่ซ้อมขายกาแฟแล้ว หนูจะหายให้ทันนะแม่ แต่ไม่ทันก็ไม่เป็นไรค่ะน่าจะไม่ทันแหละแต่หนูก็ ไปได้เหมือนเดิมแหละแม่ ขอบคุณนะคะ หนูไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงแต่หนูแบบ หนูแค่อยากรู้ว่า ที่ยังที่นั่งดูหนูวันนี้ที่เรานั่งคุยกันวันนี้เราจะแบบ จะยังเชื่อมั่นในตัวหนูไหมหรือว่าจะยังอยู่ด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้ทั้งวันเลยเนาะแม่อะไรก็ไม่รู้ เมื่อเช้าก็ไปแล้วดอกนึง อกหักไข้อกหักอะ ขอบคุณนะคะ หนูจำได้ทุกคนนะคะหนูอ่านอยู่ ขอบคุณนะคะ หนูทันทุกคอมเมนต์เลยนะเมื่อกี้ที่หนูเงียบไปคือหนูนั่งอ่านอยู่หนูกำลังแบบ เมมไว้ใน นี้ตัวเอง อันนี้โอเคเหมือนตอนนี้หนูกำลังแบบ กอดทุกคนอยู่ ไม่สิ ไลน์นี้หนูไม่ได้กอดทุกคน ไลน์นี้ทุกคนเข้ามากอดหนูใช่ไหม วันนี้ พี่สาวหนูมันได้ใจหนูไปอย่างหนึ่ง มันเตือนสติหนูมากเลย มันบอกหนูว่า มึงจะไปตามหาความรักทำไมในเมื่อมึงยังไม่รักตัวเองเลย นั่นดิ <laughs> รักตัวเองไม่เจ็บ ใช่ไหมคะ หนูอยากลองเป็นบ้างยัง ทำไมมันยากจังเลย 5G 6G เลิศค่ะแม่ ฮะ โอเคนะคะ
เดี๋ยวพี่
อะไร
ไปฟังนะ ไปฟัง
ขอบคุณที่เข้ามากอดหนูนะคะ เดี๋ยวเจอกันในวันที่
ได้ค่ะ
ไม่
พี่ก่อนปะจะเล่าให้ฟัง
บ๊ายบายนะคะ
พี่น้องคู่นี้น่ารักมากเลยค่ะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน คอย support ห่วงใยกันตลอดเวลา โดยเฉพาะพี่ใบหม่อนนะคะ เป็นทั้งพี่สาวแล้วก็เป็นทั้งเพื่อนให้กับน้องยูกิ เป็นพี่น้องที่น่ารักมากๆค่ะ ขอให้น้องยูกิเข้มแข็งนะคะ แล้วก็กลับมาสดใสร่าเริงอีกครั้งค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณต่อต่อของน้องยูกินะคะ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ